ตอนนี้ก็เวลา 11 โมงนิดๆนะคะ เราจะไป Bratislava Castle กันขึ้นเนินตรงนี้ไปก็ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อากาศเย็นๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบนปราสาท ตอนช่วงอีสเตอร์กับช่วงนี้ช่วงไหนจะดีกว่ากันเจ๊เคยมาช่วงอีสเตอร์นะคะ คือบรรยากาศมันดีมาก แต่ว่าตอนนี้มันหน้าหนาว ก็ดูว่าจะต่างกันขนาดไหน แต่ยังไงก็ชอบจะเข้าไปดูในปราสาทนะคะแล้วเจอกัน ท้องฟ้าก็อย่างน้อยก็มีแสงแดดนะคะ ฝนไม่ตก มาครั้งที่แล้วก็จะคือแบบดอกไม้บานอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็แบบฤดูหนาวใบไม้ไม่มีเลย ก็จะดูหม่นๆหน่อย แต่ว่าอากาศที่นี่ไม่ว่าจะเป็นอีสเตอร์หรือว่าช่วงนี้ก็จะบริสุทธิ์มากนะคะ แบบว่าอากาศดีอ่ะ ดีกว่า ประเทศอื่นๆที่ในทริปที่ผ่านข่าวดีนะคะ มันปิดอีกแล้ว วันนี้วันที่ 26 อยู่ในช่วงคริสต์มาส ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราถ่ายข้างนอกให้ดูนะคะ เพราะว่ามีสวนอยู่ข้างนอกด้วย โอ้ยแดดออกดีมากเลย สดชื่น ตรงนี้เป็นมุมเดิมที่เขาแล้วมาเที่ยวเราเคยนั่งแล้วถ่ายรูปแล้วสวยมากค่ะเพราะว่ามันจะเห็นปราสาทข้างหลัง อย่างนี้ อ๋อหน้าจอมืด แต่ว่ายังไงอากาศก็ดีกว่าฮังการีดีกว่า เอ้ยดีใช่ดีกว่าฮังการีอีกดีกว่าโรมาเนีย อากาศดีกว่าเอเธนนะคะ เพราะว่า ไม่รู้สิมันสดชื่นแล้วมันก็ไม่มีหมอกด้วยถึงแม้ว่าฝนจะตกอากาศหนาวเหมือนกัน แต่ว่า ดูออกเลยว่าอากาศดีกว่านะคะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศรอบๆ เพราะว่าหน้าหนาวต้นไม้ดอกไม้เลยยังไม่มีนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าสวนตรงนี้เป็นสวนแบบบาโรกนะคะ นะคะ ตอนนี้เราก็ซื้อของฝากเสร็จแล้วนะคะ เราจะไป แกลเลอรี่กัน นี่นะคะ เราก็มาถึงแล้วชื่อร้านเห็น ลาไอ้มันคือ Mutrium นะคะ Mutrium Infinity Space Mirror ก็อยู่ตรงนี้เดี๋ยวค่ะ นี่ เราเข้าไปดูข้างในเนี่ยอยากนำเสนอมากเจนะมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าอยากชวนมาดูกันอีกนะคะ ว่ามาเที่ยวกันเยอะๆมันดีมากทุกคน และอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า instruction ว่าห้ามทำอะไรบ้างในแต่ละห้องนะคะ และอันนี้ก็คือ อันแรกนะคะ Caminas เราไปดูกันเลย เข้าไปมันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ โอเคห้องที่3นะคะ เราไปดูกันเลย นี่ห้องนี้เจนก็ชอบมากนะคะ แบบว่า จ้านานเป็นแบบกระจกกระจกเป็นอะไรที่ mirror mirror อย่างนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ เพิ่งกินข้าวเสร็จนะคะ ตอนนี้บ่าย 2จะบ่าย 3แล้ว คือมันเป็น fine dining แล้วก็คือรอนานมาก แต่ว่าอร่อยใช้ได้นะคะ สั่งแซลมอนไป โอเค ตอนนี้เราจะไปแกลเลอรี่ อีกที่หนึ่งนะคะ แล้วหลังจากแกลเลอรี่เราจะไปกินของหวานที่คาเฟ่กัน นะคะ สรุปว่าร้านประจำที่เจนเคยมาแล้วอร่อยมากๆมันปิดนะคะ เสียดายจัง คือมันเป็นทั้งร้านขนมแล้วก็ร้าน souvenir เลยนะคะ ร้านของฝากแล้วก็ร้านลูกอม ลูกกวาด ค่ะทุกคนเขาบอกว่าปิดตั้งแต่ 23 ถึง 2 นะคะ หมดกันแกลเลอรี่ที่เราอยากมา ข้างในมันน่าดูมากอะ ไม่เป็นไรนะคะ มันปิดก็ไม่เป็นไร เราไปดู Michel's Gate กันก็ได้ เป็นเหมือนประตูเป็นซุ้มสีเขียวๆนะคะ เคยมาแล้วครั้งหนึ่ง Michel's Gate ไม่มีทางปิดแน่นอน มันเป็นประตูซุ้มนะเหมือนแบบให้เดินดูผ่านเฉยๆ ไม่มีทางปิดนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกแลนด์มาร์กหนึ่ง เจนมาคราวก่อนน่ะ ต้นไม้ต้นนี้ไม่มีเลยนะแบบเห็นกิ่งเห็นอะไรเป็นใบแบบพรึบเต็มไปหมดเลย แล้วมันก็สวยมากแต่ว่ามาในหน้าหนาวก็ได้บรรยากาศเงาๆไปอีกแบบนะคะ เรามาตรงกับทัวร์พอดีนะคะจริงๆ 5:30 นะคะเขาจะเปิดให้เข้าแบบเหมือนเขาจะทำพิธีอะไรตอนเย็นแต่ว่าตอนนี้ยัง 4 โมงกว่าอยู่เลยเลยรู้สึกว่าจะเข้าไม่ได้ ตอนนี้เราก็จะตรงไปห้างยูโรเวียอีกรอบนะคะ มันจะต้องเปิดนะคะ มีความหวังมากมาย แล้ววันนี้อากาศดีมากดีกว่าเมื่อวานหลายเท่าเมื่อวาน ฝนไม่ตกก็จริงแต่ว่าฟ้าจะมืดนะคะ แต่วันนี้เรามีความหวัง วันนี้มันเปิดอ่ะทุกคน Zeppelin Cake and Souvenir นะคะ ร้านนี้คือดีมาก มี ceramic product ด้วยนะคะร้านนี้เขาก็จะขาย โอเคนะคะตอนนี้เราก็สั่งไปแล้วสั่งเป็น Earl Grey กับ เค้ก2ชิ้น cake with love อันนึงที่ข้างในเป็นบลูเบอร์รี่กับ chestnut cake นะคะเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงพวกครั้งที่แล้วสั่ง poppy cake นะคะแต่ว่า อันนี้เขาไม่ได้ทำนะคะคือสั่งประจำ อันนี้นะคะ Earl Grey ของเจน อันนี้ chestnut cake อันนี้ cake with love ไส้ราสเบอร์รี่แล้วก็พายแล้วก็มีแซนด์วิชนะคะ ก็อยู่ที่ห้างยูโรเวียนะคะ นี่ตรงนี้เจนจำได้เจนเคยมาถ่ายกับคริสตี้เพื่อนเจนคริสตี้กับเวรา ห้างนี้มันดีมากทุกคนคือแบบ เหมาะกับการช้อปปิ้ง มากๆเลยแต่ไม่รู้ว่ามีร้านไหนจะเปิดบ้างนะคะต้องเข้าไปดู ตัดภาพมาก็โผล่มาอีกวันหนึ่งเฉยเลยนะคะเนื่องจากว่าวันมันปิดวันนี้เราจะเลยมาถ่ายซ่อมแก้อีกรอบนะคะไม่ต้องแปลกใจอยู่ดีๆมืดแล้วสว่างนะคะ เราก็เสร็จแล้วนะคะร้าน New Yorker ตรงนี้ คือเจนอะตั้งใจมาซื้อเสื้อยืดได้เสื้อยืดด้วยได้เสื้อเชิ้ตด้วยนะคะ คุ้มมากๆในราคาที่โอเคถูกกว่าสวิตเซอร์แลนด์เยอะเลย เอาเป็นว่าเป้าหมายในวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเดินช็อปเดินอะไรภารกิจสำเร็จนะคะ ก็ลาไปก่อนสำหรับ Bratislava Slovakia นะคะ แล้วเจอกันใหม่ ที่ วอร์ซอนะคะ โปแลนด์ เราจะไปกิน dumpling กัน